เอาละครับมาถึงภารกิจล่าสุดนะฮะ ภารกิจที่ 5 นะ ครับ
Tot stinken sie noch erbärmlicher.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax แล้ววันนี้มาอยู่ เกม
Kommt, lasst uns hier verschwinden, bevor sie nochmal angreifen.
Call of Duty
Töten wir sie.
นะฮะ
Genau wie diese dreckigen Schweine.
บอกเลยว่ามันมากภารกิจก่อนหน้านี้ไม่โคตรมัน
Was kaputt?
นะฮะ
Nur billigen Plunder,
มาถึงภารกิจนี้ เนี่ย
der sie wohl an ihre Heimat erinnern sollte.
ไม่รู้ว่าจะยังไง
Nein!
โอ้โหจะหยิบปืนซะหน่อย
Russisches Schwein, du hättest lieber tot bleiben sollen!
อย่าคิด สู้กับเราเข้าใจไหม
Was
ต่อยหน้ากูไปทีโอ้โหเอา
ist das?
ไอ้พวกกระจอกเอ้ยกูขอหยิบคา98ก่อนโอ้โห ใครมาช่วย นั่นมัน
Dmitri! Finish those rats!
ท่าน หัวหน้า
<laughs> Once again,
มาช่วยกูแล้วเหรอ
you cheat death. Our tanks are ready to smash this line and...
ว่าไงลูกน้อง หัวหน้า เราขอโทษที่มาช้านะครับ
Chernoff! I am not hearing gunshots.
แกดูอะไรอ่ะไอ้ทุเรศ
There's no point, Sergeant. They're already bleeding to death.
ผมว่าจะ ขโมยนาฬิกาแล้วก็ของมีค่าเอาดีไปครับท่าน
Then maybe our friend will happen faster.
มาช่วยเราหน่อย เฮ้ยได้เลย ผมจะเป็นประโยชน์ให้แน่นอน นี่แน่
Burn the wheat field!
นี่แน่
There will be no escape!
เอานั่นพวกกูนี่หว่า
Go! Want me to shoot them in the back?
เอาละ
Back, the front,
เราต้องเดินตามนะ เดินตามรถถังไปฮะ
whatever you do.
เอาไอ้เชี่ยไม่ได้
Just so long as they are dead!
คนละฝั่งกัน กดเลข4โอ้โห โมลทอฟ
You see how things have changed, my friend.
เผาฮะ
Now it is their land,
โมล ทอฟครับ เผา
their people,
นี่ดัก ยิงยิงแบบดักปิง
their blood. I will do my duty.
เผาไปเลยเผาลงหน้า เราต้องลงมาทางนี้นะครับ เอาละได้เลยเพื่อนฝูง โดน
Hunt them down like the rats they are!
มุมนี้โคตรดีอ่ะมุมเนี้ย ดูดิคา98ไม่ยิงมันมากอ่ะ
Into the river!
โอ้โหเละเป็นขี้ ทักลูกแป๊บ ไอ้เชี่ยระเบิดจะระเบิดโอ้โหเกือบ นี่ขนาดวิ่งหนีแล้วนะเนี่ย แค่วิ่งนะ
They're coming!
เจอตัวมันละ ดอน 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 กระสุนหมดแล้ว
Stalingrad. I know to trust your instincts no more. Left or right, you lead the way.
เชียร์ละ
Incoming!
ดอน ดอน ดอนหัวแตก ไปลุย ฮึดชุบ
Drive them into the forest! Let them burn!
โอ้วิ่งเลยกู โดน โดน ระเบิดโอ้ชิต โดน โดน โดน
Einen hat erwischt! Da draußen wimmelt!
ให้มันโผล่มานี่ได้ไงวะเนี่ย ถึงมันจะบาดเจ็บเราก็ต้องฆ่าให้หมด อย่ามีความปราณี
Kill them all!
เราต้องไร้ความปราณีเข้าใจ ไหม
Use your Molotovs! Let them burn in their posts!
โดน โดน
Raise hell!
โดน โดน ไป คุณได้ไปต่อ โอ้ ยิงกูขนาดนี้เดี๋ยวยิงกูขนาดนี้เลยเหรอมึงอะฮะ ยิงกูขนาดนี้เลยเหรอ มาเซ โอ้เชิดล้ม โอ้โหไอ้เชี่ยนี่ยิงกูนานจังเนี่ย ถึงว่าอะไรตึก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  หัวแตกไปดิ เชี่ยระเบิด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  ผมว่าผมอ้อมเข้าเลยดีกว่า มาจังหวะนี้สวยงามครับ มุมเราโคตรดีอ่ะ สวยสวย มา มา ดี ไม่โดน มา มา จนกว่ากระสุนกูจะหมดนั่นแหละมา มาเลย ได้เวลาไปต่อแล้วใช่ไหม เราต้องเข้าทางนี้หรือเปล่าวะใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับ เราไม่ควรมาตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ ถอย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  เราต้องปีนขึ้นไปเนี่ย เชี่ยเอ้ยใส่ลูกอยู่ไอ้สัตว์ เอาปืนมายืมนี่ เออเนี่ยปืนนี้เนี่ยมันต้องปืนนี้ มันต้องปืนนี้แหละครับบอกเลย มาสู้อยู่ตรงนี้ไม่เอาสไนแล้วลบแบบนี้ ลบแบบนี้มันต้องปืนนี้นะมันถึงจะมันนะ
Dimitri, lead the charge!
กูก็เล่นสไนเฮ้ยเจอปืนใหญ่
Move it! Up there!
เจอปืนใหญ่แล้วกูเจอ ปืนใหญ่แล้ว
On the balcony! Panzerschreck! They're fine! Stones are advanced!
โอ้โห
Fire the Panzerschreck!
เละไปดิมึงอะ
Use the rockets! Again!
เดี๋ยว โดนปืนกูไปอย่างนี้ก็เละไปดิมึงอะฮะ โดนไปดินี่จะหันปืนใส่กูเหรอ
Hero of Stalingrad!
มันไม่ง่ายและมันก็ไม่ได้ นี่แน่
Their armor is no match.
อีกดอกแล้วกันดอกเดียวไม่พอขออีกดอกแล้วกัน
Yes! Fire!
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย
Keep going until the last one burns!
โดนไป
Fire the Panzerschreck!
ตูม พอไหมไม่พอมันหันปืนมาแล้วตูมไปอีกดอก
Dimitri, turn their weapons against them! Boil them in their steel coffin!
แล้วปืนกูอยู่ไหนอะ กระสุนหมดแล้วต้องเปลี่ยนปืน โอ้โห 4 นัด
Sergeant! Panzerschreck at the window!
บอกเลย ยิงอัดบ้านแม่งเลย โอ้โหเชี่ยยิงเลยหัวไป
Fire the Panzerschreck!
ตูม
Follow me! We will regroup the barn!
มาดิ
Here they are!
สุดยอด เปลี่ยนปืนแล้วมันบอกเลย ล้มเราก็จะไม่ปานีนะล้มเราจะยิงซ้ำในทันที เฮ้ยปืนใหญ่อยู่ไหนวะปืนใหญ่วะ
Dimitri, I see time has not weakened your aim.
ไอ้เชี่ยปืนใหญ่ไม่มีอย่างงี้ ชิบหายแล้วนะ
You can learn much from this man, Chernov. Break open the door! The cowards may hide in shadows, but we will find them. Shield! Another tank! Dimitri, take it down!
ชิบหายแล้วกูต้องหาปืนใหญ่ว่ะ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม กูจะเอาอะไรไปพังรถถังวะเนี่ยถ้าไม่มีปืนใหญ่วะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ใครยิงกูเนี่ยไอ้กระจอกไหนยิง อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอรถถังอะ
Fire the Panzerschreck!
โอเค มันต้องโดนอย่างนี้รถถังอะมันต้องโดนอย่างนี้ อ่ะ you know
They're coming! Hear that thing?
บูเลยบูเลยบูเดือดเลย ปืนอะไรวะเนี่ย
Sergeant Reznov, you seem to relish in this one.
โอ้โห
I've seen
ปืนอะไรวะเนี่ย
my friends die in front of me at the hands of this vermin.
My friend is try
They deserve everything they get, and more.
ผมอ่ะ
Dmitri,
โหดร้ายจริงๆนี่มันรถถังของเราดิวะ
ride on one of the tanks. You have earned the rest. Chernov, you have not.
ใช่ไหมนี่มันรถถัง ของเราใช่ไหม
You walk.
ไปเลยเพื่อน เราต้องขึ้นรถถังนะฮะ ให้ไปขึ้นคันข้างหน้าได้ไหมเนี่ย ว่าเราไปขึ้นคันข้างหน้าดีกว่า เฮ้ยไปด้วย กูไปด้วย
No space!
ไปด้วยไม่ได้คันนี้ก็ได้วะ ขี้เกียจวิ่งไงวิ่งกับคนอื่น นั่งรถถังไปสบายๆดีกว่า ใครมาเดี๋ยวเราพร้อมยิง แต่รถถังสั่นอย่างนี้คงจะยิงไม่โดนเนี่ย เป้ามันคาดเคลื่อน โอ้ยโดดโดดอย่างนี้ต้องโดดลงแล้วรถถังไม่ได้แล้ว ข่าวมาแล้ว จุดระเบิดขวดปลา
When we clear this compound, we can revel in great victory. Find some rock, blow up those towers!
มาเลย โอ้วิ่งเลยหูวิ่งเลยเฮีย โอ้ตาย หูวิ่งอ่ะ โดดโดดอย่างนี้ต้องโดดแล้ว
Way round.
มา
This is it, man.
กูเองกูเอง โอ้โห มาถึงก็ตายเลยนะ ผมเห็นมันอยู่ซุ้มข้างบนเนี่ย มีปืนใหญ่ว่าปืนใหญ่กูอยู่ไหน ไม่ใช่ไอ้เชี่ยไม่ใช่ ปืนใหญ่หมดแล้วฮะ
When we clear this compound, we can revel in great victory.
ตาย
Bring down those towers!
มันยิงมาจากซุ้มข้างบนเนี่ยไอ้ปืนใหญ่มันเนี่ย เหลืออีกซุ้มหนึ่งเนี่ย
Find some rock!
มีคนเปล่าข้างบนเนี่ย
Those towers!
เออตายหมดคันรถมึงเนี่ย เนี่ยอย่างเถื่อนครับอย่างเถื่อนตอนนี้ บุกอย่างเดียวครับบุกอย่างเดียว มาโอ้หูวิ่งแล้วกูยังไม่ตายยังไม่ตาย วิ่งเฉยๆ
They're almost here! My German truck approaching!
เรายึดถิ่นมันแล้วเว้ยตอนนี้
Dmitri, blow it to pieces before they take position!
ยิงแม่งหมดคันรถเลยนี่ ลงมาตายเหรอฮะ หูวิ่งหูวิ่งวิ่งบ่อยนะช่วงนี้ มา วัดเหรอจะวัดเหรอเชี่ยระเบิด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 
It matters not where they choose to die. Hunt them down!
ใจเย็น ใจเย็นทุกคนใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้
No mercy was shown to my comrades in Stalingrad. No mercy will be shown here. An eye for an eye.
โดน เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วเชี่ย
Loading!
มีปืนให้กูไหมเนี่ย ปืนอะไรเนี่ย
Coming!
นี่แหละทีเด็ด สุดยอด เหลือ20นัด เสร็จได้ โอเคโอ้มันว่ะปืนนี้แม่งมันว่ะ ปุ่งปุ่งมันยิง เจ็บปืนนี้แม่งมันจริง
Victory is at hand.
แต่กระสุนหมดไวนะ
German cowards desert their posts, but they have nowhere left to run.
ปืนใหญ่ก็ไม่มี
Ah, they scatter like cockroaches in the light.
มา ไล่ถล่มมันแล้วตอนนี้ โอ้โหโคตรเถื่อนเนี่ย โอ้ยนี่บ้านใครวะเนี่ยบ้านเหมือนบ้านหัวหน้า โดดขึ้นไปเลย ยังไงต่อพวกเรา เย้
This moment on,
ชูมือกันทุกคนเลย
every step we take brings us closer to Berlin,
พวกเราชนะ เราชนะ เราชนะ
closer to victory, closer to revenge.
เราชนะแล้วเย้ โอ้ภารกิจนี้จบไวมาก
Though we've taken the airfield,
นะฮะภารกิจนี้ คือบูเดือดมากนะ
the enemy still hold on to most of the inland areas of the island.
โอ้มันจริงนะ เว้ยแต่ทำไมภารกิจ นี้
A maze of trenches and artillery positions run right through this whole godforsaken rock.
จบ ไวยังวะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ ยังไงก็อย่า ลืมกด
The enemy's dug in deep,
ไลค์ กด ถูกใจ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไป
and we have to get our hands dirty.
ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืม
Flamethrowers.
Subscribe ติดตามเพื่อรอ
We'll burn them out.
รับชมคลิปใหม่ๆจากช anel เราด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสุเกนจุกูบ๊ายบาย